สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถบดเดินตามนะคะจะเป็นยี่ห้อโบเมกนะคะรุ่น b w 65 s นะคะเดี๋ยวเราไปชมสาธิกันเลยค่ะ,ะเป็นรถบดเดินตามนะคะ เครื่องดีเซลหนึ่งูนนะคะสนใจนะคะติดต่อสอบถามให้ที่เบอรโทร0ูน8 3แปดหนนะคะติดต่อหาครูเจียนโลได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ